นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแม่ไก่ แม่ไก่เจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งต้องการกลั่นแกล้งสุนัขจิ้งจอก ด้วยกลัวว่าวันหนึ่งมันอาจจะมาทำร้ายลูกตน จึงวางแผนไปหาสัตว์แข็งแรงกว่าเพื่อร้องทุกข์ที่แม่ไก่ถูกสุนัขจิ้งจอกรังแก แม่ไก่ขอร้องให้สัตว์ทั้งหลายส่งเสริมความยุติธรรมและหยุดยั้งความป่าเถื่อนของสุนัขจิ้งจอก แม่ไก่กล่าวขึ้นว่า
หากท่านทั้งหลายมองเข้าไปในตาของมันแล้วพวกท่านจะเข้าใจ
เสือพูดขึ้นว่า
ข้าทำอยู่บ่อยๆเลย ในตาของสุนัขจิ้งจอกแสดงแต่ความขี้ขลาดและความระมัดระวัง ไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่เจ้าพูดเลย
หมูป่ากล่าวว่า
เมื่อใดก็ตามที่สุนัขจิ้งจอกเห็นข้า มันจะหลีกทางให้ข้าเสมอ สิ่งที่ข้าเห็นจากนัยน์ตาของสุนัขจิ้งจอกคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความอดกลั้น
หมาป่ากล่าวอีกว่า
ข้ารู้จักสุนัขจิ้งจอกดี เมื่อใดที่เกิดการต่อสู้มันจะเป็นฝ่ายหลบหลีกไปก่อนเสมอ นัยน์ตาของสุนัขจิ้งจอกแสดงความว่าง่ายและความอ่อนโยน
แม่ไก่จึงโต้ตอบไปว่า
พวกท่านเข้าใจผิด ทำไมพวกท่านจึงไม่เห็นความโหดร้ายที่อยู่ในตาของสุนัขจิ้งจอก
เสือตวาดว่า
เงียบเดี๋ยวนี้นะ เจ้าพูดจาย่ำยีสุนัขจิ้งจอกมากเกินไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดจาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นอาจนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตน